สบายดีทุกคนสบายดีกันตอนเช้าๆเลยเนาะคือมื้อนี้น้องอยู่ได้เมนูปลาทุกคนนี่เขาได้ปลามาเพื่อจะมาทำเมนูลาบปลาให้พ่อกินตอนเช้าเนาะคืออากาศ
นี่
อร่อย
ดีดีตอนนี้ <laughs> พ่อกลับมานั่งเฝ้าอยู่นี่
พ่อก็มานั่งเฝ้าอยู่นี่
ท้องห้องละอร่อย
ท้องห้องจอกๆส่วนลูกสาวก็
พ่อพ่อว่า ข้าจะได้กินข้าวไหมเนี่ย
ลูกสาวยังบ่ฟักวันนี้
ก่อนอื่นเนาะมื้อนี้เราไปห้างหมอกับแม่ก็ได้ปลามาเนาะทุกคนแล้วก่อนอื่นเราก็สิมาเอาขี้
น้องบอมก็เอาไปขัวเนาะเราต้องเอาไปขัวแล้วก็แซะขี้แซะคางออกหมดแล้วก็
อืม เอาเอา ก็เอาขี้มันออก
ล้างต้องล้างให้ดีๆทุกคนเพราะว่ามันถ้าบ่ล้างดีแล้วมันจะขมเห็ดลาบนะ
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นก็เอามาเซาะเซาะคางออกแบบนี้เนาะ
แต่มานี่อันนี้เอาไว้แกงเนาะ
แม่นอันนี้เอาไว้แกงส่วนตัวมันก็จะไว้ฟัก
อืมเอาสิปาดแบบนี้เนาะทุกคนนี่ ยับมาเกอร์ๆหน่อยดิ
วันนี้น้องอยู่ขอแปลงโสมเป็นสาวสาวสาวเวียงจันทน์
ใช่ โบขอแปลงโสมเป็นสาวงามได้ไหม
เฮ้ย
ได้รอด
สาวงาม
รอดอยู่ไหมคะวันนี้
อืม ก็จะประมาณนี้เนาะเฮ็ดดูสิเนาะ
อืม จับอีก
ขี้เหร่ก็ขี้เหร่ทำอาหารก็เป็น <laughs> ใครชอบบ้าง
พูดอย่างนั้น
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นสวยก็สวยหลงหลงเด้นี่ว่าสวยก็
เห็นหน้ากันยังบ่อยากลาบปลาแล้ว
พอบอกกินแทนบ่
แต่ว่าแต่คนอย่างตัวมาเขาก็ยังบ่อยาก
พอว่าแทนบ่พอบอกกินแล้วเด้อ
บ่เล่น
นี่หน่อย
อยากเข้าไปนี่เนาะ
อยากเข้าซื้อแล้วจังกินอยู่
อยากเข้าให้กูขึ้นเศร้า
ยายเพิ่นมา กินเจียวท่า ประมาณกินปลาเลยกินเจียวท่า
เจียว
โอ้ย
ประมาณเก้าโมงเลยพอจึงสิแล้ว
สิบโมงก็ไม่ได้กิน
วันนี้สนุกปิดเลยกูแล้วครับสิบเอ็ดโมงแล้ว
โมงสิบสองโมงคุณจะได้กินข้าวมื้อนี้
ปวดข้าปวดหัวตลอดแหละ ลูกบุแดง
<laughs> เมื่อยเดี๋ยวเมื่อยบ่มีแฮง
บ่ได้กินข้าว
โว้ตรงหัวไปห้องอยู่ละ
นี่แม่ไปเด้
ชื่อกูอยู่ว่าเนาะ
<laughs> บ่จื้อดอก
ว่าเท่านี้
สี่เดือนสามสองเดือนปลายแล้วบ่ได้ไป
เท่านี้ไปใส่แล้วเท่านี้ ดีแล้วว่าฆ่าหรือว่าตายมับแล้วบ่
<laughs>
อาการค่าของพวก
ขาของพ่อก็ยังโฮมยาอยู่เนาะนี่ยังโฮมยาปกติ
เออขายได้แล้วยางได้แล้ว
ยังย่างได้ละ
อืม
ไม่อันนี้เอามาไอเดี๋ยวย่างได้ละ
มาซอยเบื้อง เบื้องเจ็บ
นี่ทุกคนหลังจากที่เราอ่า ตัดขีดมันออกได้ประมาณนี้เนาะได้แบบนี้เราก็จะเอามาทุบนะทุกคน เอาอันนี้ทุบก็ได้เนาะ
สัก
ซากมันสิเละ
อ้าวทุบให้มันแตกเนาะ
มันมันมุนเลย
อ่ามันก็ทุบง่ายมันก็ฟักง่ายเนาะ
อันนี้ก็ได้ ถ้าทำบทุบเนาะมันที่ก้างแข็งเนาะพอเนาะเนื้อมันก็แข็งเราต้องได้ทุบเดี๋ยวนี้
อืม
ขั้นตอนนี้ก็คือได้กินแต่ขี้เคียง <laughs> ขี้ขี้เคียงติดมานำตลอดเลยนะ โอ้มีดเยอะนี่บ่ได้มันกินอันนั้นหมดอืมมีดอันนี้พอเบา มาก็สิประมาณนี้แล้วก็จึงมาฟักปนกัน ทุกคนทุกคนอาจสิฮู้เนาะว่าฟักปลาลวงใดก่อนเนาะเราต้องฟักลวงนี้ก่อนเนาะนี่เราฟักให้ฟักมาลวงอ่าซื่อๆก่อนเนาะฟักแบบนี้ อ่า มีดเข้าเกิน ตอนนี้เราก็ค้างน้ำแกงเนาะเราก็สิเอาหัวแล้วก็ขิงของมันเนาะทุกคนมาแกงเนาะขิงปลากับหัวปลามาแกงเพื่อจะเฮ็ด น้ำลาบเพื่อจะเฮ็ดน้ำลาบแล้วก็เฮ็ดน้ำสูตร
อันนี้ อันนี้หักจะไม่ได้เอาปลาแดกใส่เนาะแกเพราะว่าเขายังกินปลาแดกไม่ได้
พ่อพ่อยังกินปลาแดกบ่ได้นี้ก็สิประมาณนี้แกงก็สิมี
ลาบมันเกิน
ผักเผ็ดเกลือแป้งนัวหัวสีไข่เนาะทุกคน
เอาอันนั้นนะตัก
เดี๋ยวไปเบิ่งปลาของน้องยูเนาะว่าน้องยูอ่ะฟักไปฮอดใส่แล้ว
ข้าวก็
ทุกคนตอนนี้น้องยูก็ฟักปลาแล้วไปเทียบหัวเนาะก็สิได้ปลาประมาณแบบนี้แม่แม่สำรวจเบิ่งแล้วเนาะแม่ว่าผ่านเนาะฟักนี้ก็
ได้แบบนี้เนาะ
ฟักดีนะทุกคนถ้าเป็นป่าใหญ่เนาะเราจะบ่เอาก้างมันเด้อเพราะว่ามันจะแข็งอันนี้จะเป็นป่าน้อยแล้วกระดูกจะฝอยเนาะป่าน้อยอ่าป่าน้ำป่าน้ำสาดก็คือได้ปลาแบบใหม่ๆสดๆเลยห้างจากห้างจากแม่น้ำสาดขึ้นมาเขาก็มาเอ็ดลาบเนาะไปเดี๋ยวเขาก็สิไปปรุงเครื่องเฮ็ดลาบสูตรอ่าลาบนี่ก็คือของแม่อ่ำเนาะเขาบ่ได้เอ็ด
จะพลอย จะผอย
<laughs> ตอนนี้แม่ก็ปรุงเครื่องไปก่อนแล้วเนาะทุกคน
เอาตักอันนี้
นี่อันนี้สิมีอันเดียวก่อนแม่อยู่นี่
มะเขือ
มีมะเขือมีแต่มะเขือวะมะเขือได้วะ
เออเออ เออ
แล้วก็สิเอาปลาใส่เนาะทุกคนนี่
เออให้มันเหนียว
จะฟ้าเอาเกลือเป็นนัวใส่ก่อนเด้อเอาเต็ก
อย่าเผา
เอาเอาเต้มะเขือบ่ มะเขือกับอ่า มะเขือกับมะเขือ
มะเขือแม่ที่ขาดตักออก
เออตำซะเลยฟังกับไรแม่กี่กัน
เอาตักน้ำลาบแม่เพื่อใหญ่ๆ
ตักน้ำลาบเพื่อมันเย็นบอมอืม
ซื้อชามซื้ออันนั้นก็ได้นะเพราะมันเห็น
แม่คือแม่เป็นเจ้ามือเฮ็ดเด้อมื้อนี้เนาะกะ อ่าตอนแรกเขาก็เอามะมะเขือไปจี้ก่อนเนาะทุกคนเอามะเขือไปจี้แล้วก็
มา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 
ตำ ตำให้มันมุนแล้วก็เอามะเขือกับ มะเขือจี้นำกันแล้วก็สิเอาปลาใส่เนาะแล้วบัดนี้ก็สิเอาน้ำน้ำแกงป่านี่แหละน้ำแกงป่านี่แหละเป็นน้ำที่เราจะเฮ็ดลาบเนาะ ถ้าเราบ่มีน้ำแกงป่าก็คือเราจะเฮ็ดลาบบ่ได้เด้อเราต้องมีน้ำแกงป่าเนาะนี่ ตอนนี้ก็ร่วมมือร่วมแฮงกัน
หิวข้าวเว้นเลย
<laughs> จากที่แม่ตำไปแล้วเนาะก็สิได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราก็สิเอาน้ำแกงใส่เนาะนี่ อืม
น้ำแกงซื้อ
น้ำแกงอันนี้คือใส่ลาบเพื่อบ่ให้มันแข็งเนาะตอนนี้น้องบอมก็สิเอาใส่อีกเพราะว่าต้องเป่าให้มันเย็นก่อนเนาะทุกคนมันบ่เย็นแล้วเราซื้อบ่ได้เด้อมันสิเป็นจังได๋แม่มันจะมาดวะ
มันก็สุกเออ
มันจะสุกกระทันหันเลยเนาะแล้วก็เอาสิเอ็ดลาบดิบกับลาบสุกเนาะลาบสุกนี่เราสิคั่วเอาลาบดิบนี่ลาบดิบนี่ก็คือแบบสิเอ็ดจะซี่เลยเนาะ กินดิบๆเลยพ่อกับแม่
ใส่หอมแด้ใส่หอมแด้
เออใส่หอมแน่หน่อยนึง นี่
พอ
ทก ซื้อน้อยๆก่อนมา
ผู้เดือบอกว่าทก เสือเสือละหน่อยบ่
<laughs> ซื้อเถื่อละน้อย มีปลาสิโท
ร่วงนะร่วงนะบ่เคยเห็นลาบหั้นแหละ
เคย
มันแค้นยังซื้ออีก
อืม อืมเสือ
โอ้โหโอ้ ข้างนี้คือเรา ปวด อร่อย อ้าวหอมบัวเขาอยู่นี่ดิโอ้
ใส่หมดเลยแบบนี้ นี่ เรียบร้อย อันประมาณสามสี่ตัวนี่ก็พอกินได้ทุกคนเพราะว่าเขาซื้อน้ำลายแล้วมันเนื้อขึ้น <laughs> จักตู่บอนี่นะนะบอม
มองเจ็ดแปดตูสิบตูนี่แหละ
บ่ฮอดดอก ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเดี๋ยว
เหียน เหีย
เดี๋ยวเราก็สิเอาหอมใส่จากน้อยเนาะให้แม่คนคนคนตีเข้ากันก่อนแล้วก็สิเอาหอมใส่ ขั้นตอนนี้เนาะเราก็สิเอาข้าวไม้ใส่เนาะข้าวคั่วข้าวไม้นั่นเองเนาะ คือครับน้องอยู่ห้องก็คือข้าวไม้ บางคนเอิ้นก็คือข้าวคั่วเนาะเอิ้นหลายๆภาษาคือภาษาท้องถิ่น เอาใส่แล้วเราก็สิเอาหอมใส่อีกนี่
ล้างดีเลยว่ะ
ล้างแล้วบอมหอมนี่ล้างแล้วบ่บอม ล้างแล้ว
ซอยซอยซอย
ซอยเอาบ่ตอนนี้เราก็สิเอาหอมใส่เนาะทุกคนอันนี้ก็คือหอมลาบเนาะ อืมใส่ไป ตำตัวตัวเข้าไปป้าคักสุดลาบเหลวเนาะ แม่นบ่แม่ลาบเหลวเนาะ
ลาบป่ามีน้ำบ่แม่ลาบแล้ว
ลาบป่ามีน้ำ
<laughs> ลาบแล้วแล้วบินอยู่เทิง
<laughs> อืม อ่าอยากกินข้าวเลยน้องยูสิเอามาคั่วเนาะเพราะว่าน้องยูบ่กินดิบแม่กับพ่อกินดิบ น้องยูน้องบอมกินสุกเนาะสิเอามาคั่ว แม่อีแม่ตักมาสิมึงดูแม่
เดี๋ยวเอาซากออกก่อนไหม
นี่นะ ใจฮ้อนก็
แม่ยังเกะแม่ยังเก็บแปลงดีๆอืม
<laughs> อืม อ้าว บอกได้เลยทุกคนมันแซ่บแห้งเนาะโดนๆเฮาสิได้กินเทื่อหนึ่ง
เฮ็ดแล้วนี้แปลงดีๆสิก่อน อืม
อืม อ่าทุกคน
อืม
แซ่บไปเดี๋ยวน้องบอมกับน้องยูสิครัวแล้วให้แม่กับพ่อกินดิบเนาะ
นี่ไงนี่ไง
นี่เนาะทุกคนเราก็เอามาคั่วลักษณะการคั่วก็ประมาณนี้เกือบไปไหม้หม้อน้องบอม <laughs> นี่หน้าตาออกมาแล้วสีสวยมาก หิวข้าวเลยโมเมนต์เดดอกมันสวยละ
อ้อยอ้อยฮ้อนฮ้อน แม่นเยอะเลยฮ้อนฮ้อนโอ้เกือบไปไหมหมอ จักโมงแล้วเนาะนี่เนาะโอ้มันสิบเอ็ดโมงปลายถึงตัวเท
เก้าโมง <laughs> เก้าโมงละ ไปเดียวน้องบอมน้องยูก็สิครัวแล้วก็สิขึ้นไปกินข้าวนำกันเนาะมาเด้อพี่น้องทุกคนเด้อมื้อนี้น้องบอมน้องยูเฮ็ดลาบปลาเนาะมากินข้าวเฮือนกับน้องบอมน้องยูเด้อเนาะ
ตอนรับปีใหม่ <laughs> ลาบปลาตอนรับปีใหม่
ว้าว ทุกคนเอ้ยอืมแซ่บสุดเลยเนาะ
ใช่บ่ แซ่บบ่
ก้อยปลา หรือลาบปลาลาบปลาดิบแล้วก็ปลาสุกแล้วก็แล้วก็แกงซีน
ลาบปลา แล้วก็แกงกระดูกมันแกงจีน
เออแกงกระดูก แกงแกงหัวปลาแล้วก็ของกับของแกมมาบ่แม่นเลยเนาะ <laughs> มาเด้อทุกคนมากินข้าวเช้าด้วยกันเนาะคือแบบอืมอาหารมื้อนี้แซ่บหลายเนาะ
มันจะเอามาพริกดิบมากินจากว่า
อืม
ไปตรงนี้ป่ะ
มาเด้อทุกคนมากินข้าวนำกันเนาะตรงนี้ อืมแซ่บหลาย
อืมรองเท้าเลย แบบเขาเปิดเนาะ
อันนี้ก็คือหมากแตงจากแม่อ่ำปลูกอยู่ในสวนเนาะ
มึงควรไม่บอกมันมาบอกเข้ามาเหรอบางงานเข้า
กินหลายๆแขนใหญ่ๆแดก
ใส่น้ำเนอะ อืม
อ่ะเดี๋ยวไปบักซุปเปอร์กิน
จุกกันไหมเนี่ย
ถามเรื่องกิน
อีต้นมันนะซุปเปอร์
เออเอากิน
โอ้เร็วอีก
กินเยอะก็ต้องเกรงใจ
เกรงใจอีก เข้าน่ะกินไหมมันงามเพียงจะว่าโยนเขาคือมากก็บอกกิน
เรา
อืมเรียวบางครั้งเขาบอกกินความงามเพียง
มันคือ มันคือเด็ดผมเดียวผมเป็นทอง หมดกับฝา
มันจื้อว่าใด เออจังลุกมากิน
มากิน เลย
มันควร
อ่าเออเอา
อืม
บอกเขามัน
เอา
แม่พาเขาจะให้
รอสักครู่
อันเดียว
รอสักครู่
จะเล่นนั่งนะเบิ้ง
หนึ่ง
เอากระดูก
แม่มาพริกนิบ ไม่ได้อ้อนอันนี้มาแม่
ฮะอ่อน
อ้อนจริงเหรอ
หอดบอกเผ็ด
ไม่หรอ
มีรส
เล่นจิ๊บจิ๊บแต่บอกเผ็ดหอดอยู่เผ็ด
อ่ะแซ่บสุกแซ่บปาก
เผ็ด
อืม อันนี้ แม่จับกัน จักโมง
เก้าโมง
อากาศว่าเป็นแบบนี้เนาะ
จูป่าไล่ จูป่าไฮไล
ปีนี้มีแต่คนทางป่าเฮ็ดไร่หลายเนาะทุกคน ตอนแรกก็เฮ็ดไร่แหละแล้วต่อไปก็ปลูกยาง
อืมดังเป็นราคา
เพราะว่า ปีนี้ฝนตกแต่หัวปีเลยเขาก็บ่ฮู้ว่าเขาสิได้ดำนาบ่
พยายามคุกปี
แต่ว่าช้าหรือไวนี่บ่ฮู้ดำทุกปี เค็มเนาะน้ำเค็ม เค็มบ่
อือหือ
กินปลา
เขาเอฟเฟอร์เขาก็ต้มเจนนะสิ คือรูปกับต้มเลย
ทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวแล้วไปที่เหียบหอยแล้วเนาะคือแบบเสียงโคตรแฮงคือเพิ่นจูดป่าเนาะเพิ่นจูดป่าอยู่อ่าถึงภูพู้นแหละ ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วก็แยกย้ายกันไปแล้วเนาะ โอ้โห รถตำกัน ยังไม่ถึงปีใหม่ก็รถตำกันแล้ว ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังเด้อเนาะปีใหม่แล้วก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพเนาะขี่รถก็ระมัดระวังเนาะเมาแล้วห้ามขับเนาะ โอเค ทุกคนตอนนี้แม่ก็ไปมัดแขนให้เพิ่นเนาะไปมัดแขนให้ชาวบ้านชาวบ้านเพิ่นมัดแขนเนาะเอ้ยเพิ่นมัดขวนเอ้ยเพิ่นเฮ็ดขวน <laughs> เพิ่นเฮ็ดขวนเนาะส่วนน้องยูกับน้องบอมก็จะออกไปซักเครื่องละคลิปนี้น้องยูก็ขอลาทุกคนไปก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราเฮ็ดคลิปต่อไปคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย